สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อุ้ย โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ยตายแล้ว ไหนอะ โอ้ย หัวหน้าเล่นอะไรวะ ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ดันมาแล้ว โอ้โห เปิดช่องมาซะแบบว่า อลังการมากเลยนะหัวหน้าจรอยนะโอ้โห ฮะ ทุกคนคะ เมื่อกี้ เอ่อพี่ๆเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเห็นตัวต่อนะ ตัวต่อหัวเสือหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพึ่งก็ไม่แน่ใจนะ นั่นไง นั่นไงแล้วไม่มีรังผึ้งด้วยนะในนั้นก็มีรังผึ้งด้วยนะทุกคนดูว่ามาแล้ว โอ้ย ปิดกระจก ปิดกระจกด้วยหัวหน้า เอาเขาไม่ตื่นเต้นเลยเราตื่นเต้นเอา ปิดกระจกด้วย แตว เข้าไปตัวหนึ่งละเซ็ตเลยนะหัวหน้านะ เงา หัวหน้าไม่รู้ หรืออาจิรู้ อือฮึ อ่ะยืนถ่ายแบบเอ่อไกลๆนี่หน่อยนะคะทุกคนค่ะห่างๆแบบห่วงๆแล้วกัน แต่ก็สายตาก็ต้องสอดแนมด้วยนะคะทุกคนค่ะอืม ว่ามันจะมาหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ยุงกัด ลากเอาไปไว้ไหนกันนี่ โอ้โห ตกลงผึ้งต่อไปแล้วใช่ไหมครับ <laughs> จ็อบวันนี้ก็คือมามาล้มต้นตาลนะคะ แล้วก็ ต้นที่หันไปอารมณ์ไปก่อนนะนะ อ้าว มันมันรังไม่ใหญ่นี่ อ้าวแล้วตาตาทำไมยืนใกล้แท้ ตามา หรือว่ารังมันไม่ใหญ่หรอวะ เล็กกว่าครูหน่อย หีแม่มันเด้ อ๋อเหรอ โอเคเขาบอกว่ามันคงจะเละหมดแล้วล่ะค่ะทุกคนคะไปงั้นเราถือว่าปลอดภัยไปเปาะหนึ่ง ตามไปตามหัวหน้าไปนี่นะคะลำดับต่อไปจะเป็นต้นนี้ค่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อะ ต้นนี้แหละ ไปหาที่ยืนก่อนแป๊บนึง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห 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 อย่างสูงอ่ะนู่นอ่ะ ปาด ระวังระวังหัวหน้าหัวหน้าระวัง พี่เตี้ยไม่บอกมุดพี่โจ้ยล่ะพี่เตี้ยบอกมุดยัง เดี๋ยวไปโดนมุดนะ พอดีมีหมุดหมุดโฉนดนะคะอยู่ข้างๆโคนต้นตาลนี่แหละค่ะทุกคนค่ะเราต้องแจ้งแจ้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวอะไรหรอกกลัวถ้าเกิดล้มไปแล้วถ้าเกิดมันเคลื่อนมันจะยากไง แต่เราก็รู้เห็นเจ้าของเขาก็รู้เห็นอยู่หรอกค่ะทุกคนค่ะเออ โอ้โห ถ้าไม่เคลื่อนไปไหนก็เดี๋ยวเราก็ เอาเสามาฝังใหม่เอาแบบนี้เลยจ้าเอาแบบนี้เลยจ้า แบบนี้เลยจ้าโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ว้าว โอ้โห นายแน่มาก เราขอปรบมือให้ โอ้โห อ่ะไปแล้ว ดันไปแล้ว ดันไปไว้ตรงไหนเนาะ อ๋อกลิ้งไป พื้นที่กว้างอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ พื้นที่กว้างอยู่สามารถเก็บ เก็บ เอ่อ เอา เอาต้นเนี้ยหลบได้ เออ ไม่ ไม่น่าจะโดนของอะไรหรอก เพราะเขายังไม่ได้ปลูกสร้างอะไร อ้าว อะไรอ่ะ ข้ามต้นตาลมางี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ว้าว แบบนี้ แบบนี้ อ้าจุ๊บ โอ้โห ป๊าดทีโท ม้วนเดียวจบค่ะ ภาษาลาวเขาว่าม้วนเดียวจบเลย อืม ไม่พูดเยอะ นี่ เป็นไงอ่ะ เอา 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 เรียบร้อย เคลียร์ลิงให้ด้วย อ่า มันมีเปล เปล เปล เปลอยู่ตรง ไม้แก้ออกก็ได้ดิ มิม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 ไม่ไม่แก้เปลออกล่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับงานนี้ สบายบรือ โอ้ อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ เอาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะ แบบนี้จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ดนี่ ตั้งแต่รอบแรกอ้อยม้วนแรกยันม้วนสุดท้ายเลยนะคะทุกคนคะโอ้โหความเมามันนี่วันนี้กะว่าเอ่อ มัน ยกกำลังสิบเลยแล้วกันเนาะโอ้โหหัวหน้าจรอยนี่นายแน่มากเลย พลังนายมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยนะคะทุกคนคะ ต้นค่อยกับต้นค่อยเถอะเด้อโพ้นกับโพ้นเถอะเด้อ หัวหน้านี่ หัวหน้านี่จัดการให้เรียบค่ะทุกคนค่ะ นี่ สำหรับหน้างานมือนี้นะคะสำหรับงานรับจอบมือนี้ค่ะทุกคนค่ะ จอบที่ได้มาระบายความโหดความมันความฮา นี่ ฝากต้อนสู้ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อค่ะท่านใดที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นปื้มบอละค่ะเห็นบอ โดนโดนอาจจะได้มาถ่ายแต่ก็ได้มีความ สนุกสนาน มีความสนุกสนานมาฝาก เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ <laughs> โอ้โอ้โอ้ <laughs> ป้า เอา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 หมุนติ้ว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 ติ้วโอ้ย ไม่หักแตกซะละ อ่าหัวหน้าจรวย สมก็ได้มารับจอบอีหลีเนาะได้มาระบายความโหดค่ะทุกคนค่ะ ปาจิโทปาจิโท อาดอึบอึบโอ้ ฮึฮึฮึ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น โน่น อือหือ สมก็ได้รับคมอยู่ เจ้าฟันปีศาจได้ใช้พลังอย่างเต็มที่เลยนะคะวันนี้ โอ้ สายโหดพร้อมเสิร์ฟจ้า ไม่มีกักวันนี้ไม่มีกักค่ะทำงานเต็มที่เต็มพลังมากเลย โอ้โห แล้วก็หัวหน้าโดนใจสิ่งนี้ค่ะทุกคนค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องหัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะที่เข้ามานะคะเจอเจอกันในคลิปหน้า รักและคิดถึง เอฟ ซี เด้ออยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ